สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะวานก็มาอยู่ที่สนามบินสต็อกโฮล์มค่ะ สนามบินออรันดาประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งหวานก็กำลังจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยค่ะ กับสายการบินฟินแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสนามบินนะคะ ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาค่ะ ผู้คนเดินทางไม่คึกคักนะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แล้วก็การเดินทางออกในแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีกฎกติการะเบียบมากมายนะคะ ทำให้ เอ่อ การเดินทางเนี่ยดูจะบางตานะคะ อันนี้หวานก็จะเดินทางกลับไทยด้วยโปรแกรม Test and Go นะคะ ซึ่งหวานก็ยังอยู่ในชุดของ เอ่อ ตอนก่อนที่เขา เขาเรียกยกเลิกไปแล้ว แต่เรายังอยู่ในชุดที่ได้รับการ เอ่อ อนุโลมหรือยกเว้นของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ หวานก็ เอ่อ กำลังรอที่จะขึ้นเครื่องนะคะ เพื่อบินกลับสู่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งหวานก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ กับการเดินทาง <laughs> กับการเดินทางไปกับสายการบินฟินแอร์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าครั้งแรกก็ติดขัดปัญหา เอ่อ ไม่เล็กน้อยนะคะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหวานเนี่ยซื้อตั๋วแบบบินตรงนะคะ บินตรงจากสต็อกโฮล์มสวีเดนไปสู่สุวรรณภูมิประเทศไทย แต่ก็โอเคค่ะ เข้าใจถึงสถานการณ์ เพราะว่าพอถูกประกาศยกเลิก เอ่อ นโยบายการเข้าจากโควิดระบาดเนี่ยนะคะ Test and Go นะคะ ถูกปิดทำให้ต้องมาใช้กฎอื่น เวลาใครจะเข้าไทยต้องเป็นแบบ เอ่อ ไปกักตัวแบบ แซนด์บ็อกซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ยกเลิกการเดินทางเยอะมากนะคะ ก็ ทำให้เที่ยวบินเนี่ยถูกยุบและยกเลิกนะคะ ซึ่งของหวานเนี่ยจากบินตรงก็กลายเป็นบินอ้อม <laughs> ค่าตั๋วเท่าเดิม <laughs> อันนี้นะคะ ก็จะบินจาก เอ่อ สต็อกโฮล์มนะคะ เราจะบินจากสต็อกโฮล์มเนี่ยนะคะ ไปที่เฮลซิงกิฟินแลนด์นะคะ ซึ่งมีเวลาในการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยน้อยมากค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ก็ เอ่อ เราก็จะบินจากเฮลซิงกิไปที่สุวรรณภูมินะคะ อันนี้เข้าใจนะคะ หวานเข้าใจในเรื่องของ เอ่อ การยุบตั๋ว โอเค ทำยังไงก็ได้นะคะ ก็ยังดีค่ะที่หวานยังได้โปรแกรม Test and Go ชุดแรกกันอยู่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะคะ ไม่ตอนนี้นะ อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวหวานจะต้องขึ้น ขึ้นเครื่องก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่า เอ่อ เที่ยวบินของสายการบินฟินแอร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ หวานไม่เคยไปมาก่อนนะคะ ว่า เอ่อ สายการบินของเขาเนี่ยจะ จะ เอ่อ เขาเรียกอะไร จะดูดีไหม ก่อนหน้านี้หวานมีคลิปไปกับกาตาร์มาก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจไปดูได้ค่ะ ตอนนี้หวานก็มานั่งอยู่บนเครื่องบินของสายการบินฟินแอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินลำขนาด เอ่อ ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งจะบินจาก เอ่อ สนามบินสต็อกโฮล์มนะคะ ไปที่สนามบินเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งหวานก็จะมีเวลาในการต่อเครื่องเนี่ยประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ บินประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ไม่กี่นาที แล้วก็มีเวลาในการต่อเครื่องเนี่ย หนึ่งชั่วโมง เอ่อ เท่าที่ศึกษามานะคะ ก็รู้สึกว่าหวานจะต้องผ่านจุดเช็คอินของตม.ด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ หวานก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือว่า หรือว่าเพื่อนๆจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ ก็จะขอบคุณมากและขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหวานก็ เอ่อ จะเรียก จะว่าเป็นการระบายหรือการแนะนำ <laughs> ให้หวานสู้ๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆสู้ๆในการเดินทางไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้าแล้วนะคะ ว่าหวานเนี่ยซื้อตั๋วบินตรงและได้ตั๋วบินอ้อมถูกไหมคะ อันนี้ก็คือโอเคเราเข้าใจ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเดินทางนะคะ ให้เพื่อนๆเช็คในเรื่องของเวลาในการเดินทางนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตรวจโควิด เอ่อ พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งอันนี้ปัญหาของหวานเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาจากการคำนวณเวลาผิดของหวานนะคะ เกิดจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย หวานจะต้องบินเมื่อวานนะคะ ตามเวลาก็คือบ่ายโมงของเที่ยวบินนะคะ จาก เอ่อ เอ่อ สต็อกโฮล์มไปเมืองไทยเนี่ย ตอนบ่ายโมงเมื่อวาน แต่ทีนี้เที่ยวบินนั้นน่ะถูกยกเลิก แล้วหวานก็จะต้องเปลี่ยนมาบินวันนี้แทนนะคะ ในเวลาประมาณสี่โมงเย็น ทำให้ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ใบ ใบรับรองผลตรวจโควิดของหวานเนี่ย มันเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือ คือหวานตรวจมาเนี่ย เอ่อ เมื่อวันเสาร์นะคะ ซึ่งถ้าหวานบินวันจันทร์เนี่ย มันก็จะทันไงคะ นึกออกไหมคะ เพราะหวานไปตรวจวัน วันเสาร์เที่ยงนะคะ วันเสาร์เที่ยง จันทร์เที่ยง เอ่อ แล้วก็วันจันทร์เที่ยงเนี่ยก็ทัน อังคารเที่ยงหวานก็ทันนะ แต่ทีนี้ค่ะ เครื่องบินดันออกวันอังคารตอนบ่ายสี่โมงสามสิบนะคะ มัน แล้วเราก็มีการไปต่อเครื่องที่ เอ่อ ฟินแลนด์อีก เวลาเลยไม่ได้เลยสักใบหนึ่งนะคะ ก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะคะ ซึ่งทางสายการบินเนี่ย ก็บอกว่าให้หวานไปตรวจใหม่ คุณจะต้องตรวจใหม่ ไม่งั้นก็คือคุณเกินเวลา จริงๆอ่ะ เขาบอกว่ากฎเมืองไทยถูกตั้งมาแบบนี้ว่าต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อ้าว
Laittamaan kaikki käsimatkatavarat edessä olevan istuimen alle
ก็เลยแบบ ฉันผิดอะไร
vähentääksemme turhaa liikkumista
ฉันทำตามเงื่อนไข คุณน่ะยกเลิกฉันนะ ไม่ใช่ฉันยกเลิกคุณ
Käyttäkää suun ja nenän peittävää kasvosuojusta koko lennon ajan
เจ้าหน้าที่สตาฟก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้
sekä huolehtikaa hyvästä käsihygieniasta.
กระเป๋าหวานเนี่ยนะคะ
Voitte halutessanne käyttää rautapienpyyhkeitä istuinpaikan
กระเป๋ากระเป๋าโหลดนะคะ ของหวานไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ กระเป๋าเดินทางไปกับสายการบินเมื่อวานนะคะ
Kiitos yhteistyöstä.
ก็คือเพราะว่าเราทำการเช็คอินตั้งแต่เมื่อวาน
Welcome aboard this Finnair flight.
แต่ปัญหาเขาก็บอกว่าเออ มันไม่ ได้กับเวลาขึ้น
Please place your carry-on baggage under the seat in front of you
เครื่องเขา ก็ให้เราเนี่ย ไปตรวจ ใหม่
to minimize unnecessary movement in the cabin.
ซึ่งตรงนี้ก็ให้ทำเรื่องร้องเรียน เข้าไป
Make sure to wear a face mask
นะคะให้เราอะเขียน เรื่องร้องเรียนเข้าไป
covering your nose and mouth throughout the flight,
ในในสายการบินฟิน แอร์ว่าเกิด
and take good care of hand hygiene.
ปัญหาตรงนี้ขึ้นเพื่อขอเรียก ค่าชดเชย
You can use our disinfection wipes to clean the surfaces
นี่บินบินครั้งแรกนะคะ ยังไม่รู้ว่า เครื่องบินที่จะต้องบินต่อไปอีกประมาณเกือบเกือบสิบชั่วโมงเนี่ยนะคะ
Thank you for your cooperation.
จะดีแค่ไหน แต่อันเนี้ยปัญหาที่สองที่เกิดขึ้นค่ะ ถึงแล้วนะคะกับสนามบินเฮลซิงกิค่ะ ซึ่งหวานก็เพิ่งจะเดินผ่าน เอ่อ ตม.มาเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่ง เอ่อ ก็พอผ่านตม.มาปุ๊บนี่ก็รีบดูเลยค่ะว่าตัวเองจะต้องเดินไปที่เกรดไหนนะคะ เพราะว่า เอ่อ หวานไม่เคยมาที่สนามบินนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเกรดที่ตัวเองจะต้องไปเนี่ยมันอยู่ไกลมากน้อยแค่ไหน เพราะหวานมีเวลาในการเดินต่อเครื่องเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ก็ เอ่อ ประมาณว่าภาพก็จะไวเยอะเลยนะคะ เพราะว่าหวานค่อนข้างที่จะต้องจำอ้าวเลยนะคะ เพราะว่าหวานกลัวว่ามัน มันจะไกลอะค่ะ ซึ่งตรงจุดที่ผ่านตมเนี่ยก็ไม่ได้ขอดูหรือถามอะไรนะคะ ก็คือจะขอดูแค่พาสปอร์ตกับ เอ่อ วีซ่าการ์ดนะคะ เอ่อ ก็คือวีซ่า ยู ที สวีเดนของหวานนะคะ แล้วก็ได้สแตมป์ออกมาเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง gate ที่หวานจะต้องไปเนี่ยก็คือ gate ที่ สี่สิบสี่ นะคะ อันนี้ดูมาแล้วจาก จากกระดานนะคะ ซึ่งถ้าใครที่เดินทางนะคะ ก็คือแนะนำนะ อย่าไปเดินเดินตามแบบ เออ เป็นกลุ่มๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย ให้ดูให้มั่นใจนะคะว่า gate ของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหน ต้องเดินไป gate ที่เท่าไหร่ ช่วยกันดูเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะหวานน่ะเคยครั้งแรกนะคะ คนสวีเดนพาหวานหลงสนามบินสวีเดนมาแล้วนะคะ เพราะว่าพาหวานไป เขาเรียกไป gate ผิดก็คือ เออ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ช่องที่ ที่บอร์ดเนี่ย มันจะมีแบบหลายๆจุดหลายๆที่ก็คือชื่อสนามบินเหมือนกันสถานที่เหมือนกัน สุดท้ายก็คือไปนั่งผิด เพราะว่าไม่ดูหมายเลขของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจริงๆแล้วสายการบินของเราเนี่ยมันต้องไปตรงนี้ เฮ้ย ร้านนี้สวยมากเลย เสียดายนะคะ ไม่ได้มีเวลาที่จะนั่ง นั่งชิมกาแฟของฟินแลนด์เลยว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินมาแบบพะรุงพะรังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋าลาก แล้วก็มีกระเป๋าของโน้ตบุ๊ก มาด้วย เฮ้ย ซึ่งตรงข้างหน้าเนี่ย ก็ ถามเจ้าหน้าที่มานะคะ ว่าหวานจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าการเดินทางของหวานครั้งนี้กับช่วงโควิดระบาดรอบนี้จะเป็นยังไง รอบก่อนเนี่ยบินกับ เอ่อ ของกาตาร์นะคะ ก็ราบรื่นสะดวกสบายนะคะ อาหารดีที่นั่งดีนะคะ ทีนี้รอบเนี้ยไม่ได้ไปกับกาตาร์ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไร เวลาต่อเครื่องของกาตาร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องรอเครื่องนาน หวานก็เลยเลือกที่จะใช้ของฟินแอร์เหมือนเดิม แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เราไม่ต้องขอ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ขอค่าตั๋วคืน ใช้วิธีเปลี่ยนตั๋วเอา จริงๆอะเขาน่าจะลดให้เรานะ เพราะว่าเราเสียเปรียบนะเนี่ย ซื้อตั๋วบินตรงราคาแพง แล้วเราก็มาได้ตั๋วบินอ้อม ซึ่งจริงๆราคาเนี่ยมัน มันจะถูกกว่ากันเนาะ แต่โอเค ไม่ ไม่มีทางเลือก แล้วด้วยความที่เราอ่ะไม่มีประสบการณ์ แล้วอาจจะเขาเรียกภาษาด้วยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้ถึงบ้านได้กลับไปหาแม่แล้วก็หาลูกก็โอเคแล้ว เดินมาพูดมา <laughs> เหนื่อย แต่โอเคค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ของหวาน สี่สิบสี่ ค่ะ ถึงแล้ว
Unfortunate choice of words there. Would you like that?
อืม อ่ะ ที่ละ เออ
Welcome aboard this Finnair flight. Please place your carry-on baggage under the seat in front of you to minimize unnecessary movement in the cabin.
ก็เครื่องบินนะคะดูใหม่มากสะอาดมากนะคะ แล้วก็นี่มีผ้าห่มให้ด้วยหนึ่งผืนแล้วก็น้ำเปล่าให้อีกหนึ่งขวดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็โชคดีนะ ข้างๆไม่มีคนนั่งด้วยเลย แต่ว่าก็ติดขัดตรงจุด เอ่อ จุดตรวจเช็คเอกสารอยู่พักใหญ่พอสมควรเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศ ข้างขวาว่างค่ะ แล้วก็ ข้างซ้ายตอนนี้ว่างอยู่นะคะ ยังไม่มี ยังไม่มีใครมานั่งด้วยนะคะ ก็สรุปว่าไอ้ที่จะต้องนั่งเดินทางไปนี่สบายค่ะ ที่ด้านหน้าจอนะคะ ก็จะมีบอกว่าเราจะเดินทางนะคะ จากกี่โมงไปถึงไทยกี่โมงนะคะ นี่หวานจะถึงไทยตอน เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็จะมีเสิร์ฟอาหารสองมื้อนะคะ กี่โมง โอเค เดี๋ยวเราไปดูซิมีหนังอะไรดูบ้าง มีหนังให้ดูเยอะเยอะอยู่นะคะ แล้วก็หนังค่อนข้างที่จะใหม่ด้วย แล้วก็นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เอาหูฟังมาแจกค่ะ ถ้าใครไม่มีหูฟังมาก็สบายใจได้นะคะ ไม่ต้องซื้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ในนามของกัปตันและทุกคนขอต้อนรับท่านสู่สายการบินฟินแอร์บินจากบินวันเวิลด์ในเที่ยวบิน ที เอ วาย หนึ่ง ที ซึ่งจะเดินทางไปยังกรุงเทพค่ะ เราคาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทาง สิบ ชั่วโมงโดยประมาณค่ะ อีกสักครู่เราจะฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของเครื่องลำนี้ หากท่านมีข้อสงสัยประการใดกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับนะคะ ในช่วงเวลาของ ช่วงโควิดนี้นะคะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยโดยปิดบริเวณจมูกและปากตลอดเที่ยวบิน ยกเว้นตอนรับประทานอาหารและบนเครื่องบินค่ะ และ รักษาความสะอาดมือของท่านอยู่เสมอ และโปรดรักษาความสะอาดบริเวณที่นั่งของท่าน โดยท่านสามารถใช้กระดาษเปียกอนามัยของเราที่แจกไปเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวรอบบริเวณที่นั่งของท่านได้ค่ะ หวังว่าท่านคงจะได้รับความสะดวกสบายจากเที่ยวบินนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะมีการประกาศเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะว่าสายการบินนี้นะคะมีแอร์เป็นคนไทยค่อนข้างที่จะหลายคนนะคะ ที่เห็นก็สองคนแล้วนะคะ อันแล้วก็หนังของเขานะคะมีเสียงภาษาไทยด้วยสบาย นี่ภาษาไทยมาทางดุนเฮ้ยค่อยดูสบายหน่อยนะคะ ปกติจะต้องดูแต่ภาษาอังกฤษ อาหารมื้อแรกกำลังถูกนำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้กินอะไร ว่าผิดหวังค่ะ เพราะว่า <laughs> มีไม่มีอาหารให้เลือกค่ะ แล้วก็ดันได้อาหารที่หวานไม่กินด้วย เพราะว่าหวานน่ะไม่กินเนื้อ มื้อนี้ฟาวค่ะ อดกิน <laughs> สงสารตัวเองเบาๆ คือปกติเนี่ยเขาจะมีให้เลือกไม่หมูก็ไก่ ไม่ไก่ก็เนื้อ อันนี้ไม่มีให้เลือกเลยนะคะ โชคดีไปค่ะ เจอแอร์คนไทยนะคะ ใจดีเห็นหวานไม่ทานเนื้อก็เลยเปลี่ยนอาหารอันใหม่มาให้หวานค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็จะมีการเสิร์ฟชากาแฟนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆที่จะบินด้วยสายการบินฟินแอร์นะคะ ตอนที่จองตั๋วระบุอาหารด้วยนะคะว่าเราไม่ทานอะไรไม่ทานเนื้อสัตว์หรือทานมังสวิรัติไม่เช่นนั้นนะคะ จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาเลือกอาหารนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอาหารก่อนที่เครื่องจะลงของหวานนะ ก็อย่างที่แจ้งไว้นะคะ คือไม่มีสิทธิ์เลือก มีเมนูเดียวโดดๆเลยนะคะ นี่ก็จะได้มาเป็น เอ่อ ไข่คนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ลุ้นคลิปต่อไปว่าหวานจะต้องเจอกับอะไร เหตุการณ์ข้างหน้านี้นะคะ ฝากลุ้นและเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ถ้าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ให้หวานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานมารีวิวการเดินทางในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ มือใหม่หัดทำข้อตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย